ถ้าใครเจอแปลงที่ดินที่มีลักษณะของทิศตะวันตกเนี่ยอยู่ทางด้านหลังนะครับหรือว่าด้านข้างแล้วเฉียงไปหลังนิดๆนะครับอันเนี้ยเวลาวางผังบ้านนะครับจะถือว่าง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราปลูกสร้างบ้านเราหันหน้ามาทางด้านหน้าแปลงที่ดินใช่ไหมครับห้องน้ำกับห้องครัวปกติแล้วมันจะอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับเราก็เอามันไปไว้ด้านข้างที่มีพระอาทิตย์ตกดินอยู่ฝั่งนั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าห้องน้ำอะครับมันก็จะช่วยเหมือนกับว่า เรื่องสุขอนามัยนะครับห้องน้ำแห้งไวด้วยอะไรด้วยแล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นห้องครัวนะครับอยู่ทางด้านฝั่งเนี่ยครับมันก็จะช่วยทำให้ไม่อับชื้นนะครับแล้วก็ฆ่าพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับที่หมักหมมอยู่ในครัวด้วยอันเนี้ยการวางผังให้บ้านหันหน้ามาทางด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะถือว่าง่ายมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเจอลักษณะนี้แต่เอาเข้าจริงแล้วเวลาที่เรานะครับเจอ ลักษณะของผังที่ดินหันหน้าไปทางด้านอื่นอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะปรับไปตามทิศของทิศนั้นได้นะครับผม พื้นที่แบบนี้เป็นพื้นที่โล่งๆครับหน้าแปลงก็หันหน้ามาทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้ก็ถือว่าจัดง่ายไปครับ